สวัสดีค่ะแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มีฟืมเฉพาะแผ่นทอผ้าด้ายงามๆของทางร้านมาให้ทุกท่านทุกคนได้ชมนะคะ เชิญชมกันเลยค่ะ ฟืมเฉพาะแผ่นค่ะ ขนาดนี้เด้อค่ะ 20 ลบค่ะ 20 ลบยาว 102 เซนค่ะ ฟืมเฉพาะแผ่นค่ะ 20 ลบค่ะ ยาว 102 เซนจ้า งามๆค่ะ ขนาดต่อไปเด้อค่ะกับเฉพาะแผ่นคือกันค่ะ ขนาดนี้เป็นแผ่นขนาดของ 22 ลบเด้อค่ะยาว 102 เซนค่ะ 22 ลบค่ะยาว 102 เซนค่ะ งามๆค่ะ เป็นฟืมทอผ้าด้ายเด้อค่ะเฉพาะแผ่นค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ 25 ลบค่ะยาว 102 เซนค่ะเฉพาะแผ่นคือกันค่ะ นี่ค่ะงามๆค่ะ25 ลบค่ะยาว 102 เซนเฉพาะแผ่นค่ะ สนใจก็ทักแชทสอบถามหรือคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เด้อจ้ะ ขนาดต่อไปค่ะ เป็นขนาด 28 ลบค่ะยาว 102 เซนจ้า ฟืมเฉพาะแผ่น 28 ลบค่ะยาว 102 เซนค่ะ ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมมาได้เด้อค่ะ 28 ลบจ้ะยาว 102 เซนเฉพาะแผ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า